มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมดสิทธิ์ไม่ต้องลุ้นนะคะ คลังเตรียมส่งข้อความ แจ้งคนที่ไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทค่ะ จากกรณีกระทรวงการคลัง เปิดให้ลงทะเบียนโครงการช่วยเหลือ เราไม่ทิ้งกัน รับเงิน ห้าพัน บาทผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา นายอุตตมะสาวนายน รมว.คลัง ได้แถลงผลการประชุม ครม.ถึงมาตรการดูแลผู้ได้รับผลกระทบ เปิดเผยว่ามาตรการจ่ายเงินให้ผู้ได้รับผลกระทบจากคนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนนั้น ระหว่างเดือนเมษายน ไปจนถึงเดือนมิถุนายน ล่าสุดครม.มีมติให้ขยายการจ่ายเงิน ให้ผู้ได้รับผลกระทบคนละ ห้าพัน บาท รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน เพิ่มให้อีกคนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นเงิน สามหมื่น บาท แต่จะให้เพียงแค่ เก้า ล้านคนเท่านั้นค่ะ เมื่อวันที่ แปด เมษายน หกสาม เป็นวันแรกนะคะ ที่กระทรวงการคลัง เริ่มจ่ายเงินล็อตแรกค่ะ ให้แก่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ โดยแบ่งเป็นวันที่ แปด เมษายน หกสาม จำนวน สองจุดแปด แสนคน วันที่ เก้า เมษายน หกสาม จำนวน เจ็ดจุดห้าสาม แสนคน และวันที่ สิบ เมษายน หกสาม จำนวน หกจุดสี่สี่ แสนคนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพรับจ้าง ค้าขาย และ สี่ อาชีพหลักก็คือ แท็กซี่ มอเตอร์ไซค์ ผู้ค้าสลาก และมัคคุเทศก์ค่ะ ขณะนี้มีการตรวจสอบข้อมูลไปแล้วกว่า สิบ ล้านคน จากจำนวนผู้ที่มาลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะคะ ขณะที่ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับในวันที่ เก้า และ สิบ เมษายน โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบรายละเอียด สาเหตุที่ไม่ผ่านเกณฑ์ได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน พร้อมกันนี้นะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียน แต่ต้องรอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม จะส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ แจ้งรายละเอียดเพื่อขอให้ประชาชน กรอกข้อมูลเพิ่มเติม ในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หกสาม สำหรับหลักเกณฑ์การคัดกรองผู้มีสิทธิ์นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ สาม เมษายนได้คัดกรอง สี่ กลุ่มอาชีพ ที่ได้รับการดูแลก็คือ กลุ่มลูกค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ และมัคคุเทศก์ค่ะ กลุ่มนี้มีประมาณ สองถึงสาม แสนคนค่ะ ต่อมาเลือกอีกกลุ่มก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า โดยกลุ่มนี้นะคะ มีจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านคน ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นล็อตแรกๆค่ะ ที่จะได้รับเงินดูแล ผู้ที่ได้รับเงินโอนวันไหนเดือนต่อไป ก็จะได้รับเงินวันนั้น ซึ่งรอบสุดท้ายกำหนดวันสิ้นสุดการโอนเงินก็คือ แปด มิถุนายนนี้ สำหรับรายที่ได้รับการคัดกรองล่าช้าเป็นเดือน จะโอนให้ย้อนหลังค่ะ ล่าสุดมีประชาชนที่ผ่านเกณฑ์ ได้รับเงินดังกล่าวแล้วตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ แปด เป็นไปตามที่รัฐบาลประกาศเอาไว้นะคะ เริ่มจ่ายเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้ผ่านเกณฑ์ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไปค่ะ โดยคนที่ลงทะเบียนไม่ผ่าน คุณสมบัติไม่ผ่านนะคะ เตรียมรอรับข้อความแจ้งผล ในวันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกสาม พร้อมจะบอกเหตุผลที่ไม่ผ่านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ